สวัสดีครับ Sara Consult สื่อสร้างสรรค์สู่งานเพิ่มผลผลิต วันนี้นำเสนอเรื่องการสร้าง application นับจำนวนพนักงานไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการสร้าง Google Form ขึ้นมาเลยนะครับ ตามแบบตัวอย่างที่โชว์นะครับ มีรายชื่อพนักงานด้านซ้ายมือและ ก็สถานะของการมาทำงานด้านขวามือนะครับ ในกรณีผมก็ก๊อปชื่อการเช็คจำนวนพนักงานเป็นชื่อไฟล์ ไว้ด้านบนนิดหนึ่งนะครับ โอเค ลักษณะฟอร์มก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ลองออกแบบดูนะครับ ไม่ยาก นะครับ โอเค นี่คือสถานะการทำงานก็สามารถที่จะเลือกว่ามาทำงาน นะครับ ถ้าไม่มาทำงานก็เลือก ทางด้าน mark ทางด้านขวามือนะครับ โอเค ใส่รูปภาพให้เรียบร้อย นะครับ ตามสวยงามแล้วแต่จะออกแบบเลย โอเค มาที่ 3 จุดขวามือบน แล้วก็มาที่อันดับที่ 3 นะครับ รับลิงก์กรอกข้อมูลไว้ล่วงหน้า นะครับ คลิกไปเลยปุ๊บ นะครับ หลังจากนั้นก็รอ แล้วเราก็มาสร้างสถานะเป็น default ของ ฟอร์มของเรานะครับ ในกรณีนี้เราจะให้ default เป็น จำนวนพนักงานในแต่ละคนในแต่ละรายชื่อ มาครบ ทุกคนนะครับ ถ้ากรณีที่มาไม่ครบเราก็จะคลิกแค่ ไม่มาอันนั้น โอเค หลังจากคลิกครบแล้วเนี่ยเราก็คลิกรับลิงก์ แล้วก็บันทึก นะครับ โอเค จบในส่วนของ Google Form นะครับ หลังจากนั้น นะครับ เราก็จะ ไปสู่ขั้นตอนการสร้าง Glide App นะครับ แล้วก็ search คำว่า Glide App นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้ แล้วก็ sign in ให้เรียบร้อย สมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสมัครแล้ว เราก็เข้าไป นะครับ เข้าไปในส่วนที่เราสร้างเป็น user ของเราไว้ นะครับ เราก็มาเลือกก่อน ถ้าหน้าจอแรกที่เป็น default my app มันก็จะโชว์มาเป็นแบบนี้ เราเลือกที่ ตั้งชื่อไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยก็มาที่บวกซ้ายมือบน ในการทำแอปใหม่ คลิกเข้าไป นะครับ ลองคลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีส่วนในการตั้งชื่อ ว่าเราจะตั้งชื่อแอปของเราว่าอะไรดี ในส่วนนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่า เป็น operator นะครับ แล้วก็เริ่ม create กันเลย แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งตรง Grid Tracker นะครับ ด้านซ้ายมือบนเช่นกัน รอสักครู่หนึ่ง ก็จะเข้าสู่ ขั้นตอนการสร้าง แอปต่างๆ เป็นหน้าจอของโทรศัพท์มือถือนะครับ หน้าจอแต่ละอย่างที่ขึ้นมานะครับ มันก็จะโชว์เป็น default ไปต่างๆ ที่เราสามารถ เลือกได้ทางด้านซ้ายมือนะครับ โอเค หลังจากนั้น เราก็มาเลือกรูปแบบที่เราต้องการ ถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถที่จะมาลบทางด้านซ้ายมือนี้ออกไป นะครับ เข้ามาทางด้านซ้ายมือแล้วก็เลือกรูปแบบ ลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับ โอเค จนกว่า จะเจอ สักครู่นะครับ จนกว่าจะเจอ Image แล้วเราก็เลือก Image ที่โหลดจาก คอม เราเข้าไป ได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่มีเราก็สามารถใช้ของเขาได้เลย โอเค มาตั้งชื่อกัน ชื่อที่มันเป็น ข้างบนนะครับ เราเปลี่ยนชื่อใหม่ได้ ตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับ โอเค ที่มันเขียนว่า ตัวนี้เราก็สามารถจะเลือก เปลี่ยนชื่อเป็น ตามที่เราต้องการว่าจะให้ชื่อแอปเราว่าอะไร ก็พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปได้เลย นะครับ เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ในส่วนนี้ที่เคยบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าสามารถเลือกรูปแบบได้ ต่อมานะครับ เราก็จะสร้างปุ่มโดยคลิก ในการสร้างปุ่มซ้ายมือแล้วก็เลือก button เลือก button เสร็จแล้วก็มาสร้างชื่อ ในปุ่มนั้น button ว่า ชื่อว่าอะไรก็ มาสร้างเป็นคุณสมบัติหรือชื่อได้ต่างๆ ทางด้านขวามือ ที่ เรากำลังทำกันอยู่นะครับ พิมพ์ไปเลยภาษาไทยนะครับ ตามต้องการ ไม่มีผิดนะครับ ผิดลบทำใหม่ได้นะครับ โอเค อยากจะใส่รูป ไอคอนเล็กๆนะครับ โอเค แล้วก็มาเลือกตรงนี้มัน none อยู่แล้วเนี่ย เราก็คลิกเลือกเข้าไป แล้วก็เลือกรูปบ้านหรือเลือกรูปอะไรต่างๆ ที่เราต้องการ เมื่อได้รูปเรียบร้อย ก็ จบนะครับ ในขั้นตอนในการออกแบบ แอปข้างหน้านะครับ ทีนี้เราจะปิดการมองเห็นข้างล่าง เราไม่อยากให้วุ่นวายแล้วก็ เลือกที่ รูปตาแล้วก็มีเครื่องหมาย ผิด นะครับ ต่อมาเราจะต้องเชื่อมความสัมพันธ์ของแอป กับ Google Form ของเรา แล้วก็มาทางด้านขวามือแล้วก็เลือกที่ Open Link นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็มาข้างล่างอีกอันนึง ก็มาเลือกตรงในส่วนเป็น Custom Open Link เสร็จแล้ว Custom นะครับ อย่าลืม แล้วเมื่อกี้ที่เราเคยก๊อปไว้ ก็ Ctrl V ไปเลย ก็คือการเพจที่เราเคยก๊อปมาตั้งแต่ตอนแรก หลังจากนั้นก็มาเลือกตรง Web View นะครับ เท่านี้เองนะครับ ก็เป็นครบแล้วก็ทุกขั้นตอนละนะครับ เรียบร้อยลิงก์เรียบร้อยนะครับ ลองดูก็ได้ลองกดดูนะครับ มาละโชว์ละลิงก์ไปที่ Google Form เรียบร้อยนะครับ ต่อมาในสู่ขั้นตอนการสร้างหน้าตานะครับ ไปที่ฟันเฟืองด้านบน นี่ก็คือเป็นรูปร่างแอปที่เราจะต้องเอาไปใช้นะครับ คุณลักษณะต่างๆ สี โอเค หรือรูปร่างต่างๆ สามารถปรับแต่งได้เลยตามที่เราชอบใจทางด้านฟันเฟืองด้านบนนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้คือหน้าตามันนะครับ ชื่อสีตัว template ต่างๆ ให้เราเลือกได้นะครับ มีหลายสีให้เราเลือกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีเขียวต่างๆ ตามที่เราชอบนะครับ โอเค นี่ก็เป็นในส่วนของการสร้างหน้าตาของ application ที่เราจะนำไปใช้งาน โอเค เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อมานะครับก็มาอีกส่วนหนึ่งคือ privacy นะครับ โอเค เราเลือกไปปุ๊บ แล้วก็ขวามือเราเลือกที่ public ก็คืออยากจะเอาไปใช้กับทุกๆคน แล้วก็มาเลือกอีกอันนึงคือ option sign in นะครับ ก็คือผู้ใช้ไม่ต้องมีการ register ก็สามารถเอาไปใช้งานได้ แล้วก็ public เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เอง เราลองดูนะครับ กดปุ๊บนะครับ อันนี้แหละคือ application ที่เราไปใช้งาน แล้วก็รับลิงก์นะครับ Copy ลิงก์ตรงนี้ส่งให้กับเพื่อนที่เราต้องการ หรือ QR code ก็ได้นะครับ เท่านี้เองก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้เลย โอเค นี่คือในส่วนของการทดสอบใช้งานจริงใน application นะเมื่อรับลิงก์มาแล้วใน Line ก็ลองเลือก ก็จะเข้าสู่เมนูในขั้นตอนของ application แล้วก็เป็นฟอร์มที่ใช้งานจริงได้เลย โอเค ประมาณนี้ครับ พบกับสื่อดีๆ สร้างสรรค์ที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับคุณใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ